มูลนิธิบุณยจินดาเพื่อข้าราชการตำรวจและครอบครัวมอบทุนสนับสนุนข้าราชการตำรวจดีเด่นต้นแบบและพลเมืองดีทุนสงเคราะห์ข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่และทุนการศึกษาแก่บุตรธิดาข้าราชการตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคุณหญิงกอแก้วบุณยจินดาประธานกรรมการมูลนิธิบุณยจินดาเพื่อข้าราชการตำรวจและครอบครัวเป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลและประกาศเกียรติยศ แก่ข้าราชการตำรวจและพลเมืองดีผู้มีผลงานดีเด่นเป็นต้นแบบและมอบทุนสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวข้าราชการตำรวจผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาแก่บุตรธิดาข้าราชการตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องศรียานนท์ชั้นสองอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข้าราชการตำรวจและพลเมืองดีเข้ารับรางวัลประเภทต่างๆจำนวน หก กลุ่มรวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า นายเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน สี่แสนห้าหมื่น บาทมีดังนี้ค่ะ รางวัลประเภทกลุ่มสัญญาบัตรถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเงินทุนสนับสนุนจำนวน หนึ่งแสน บาทจำนวนหนึ่งรางวัลได้แก่ พันตำรวจโทสมชาย หัตถเจ รองผู้กำกับการสืบสวน รางวัลประเภทกลุ่มชั้นประทวน ถ้วยรางวัลเกียรติยศพร้อมเงินทุนสนับสนุนจำนวน สี่หมื่น บาทจำนวน สาม รางวัลได้แก่ หนึ่ง จ่าสิบตำรวจรณชัยภักดี สอง ดาบตำรวจวีรชัยคำแก้ว สาม ดาบตำรวจอารยะป้อมค่าย สอง รางวัลประเภทประกาศเกียรติบัตรพร้อมเงินทุนสนับสนุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจจำนวน สิบหก รางวัลได้แก่ด้านป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมดีเด่น หนึ่ง พันตำรวจเอกพรรษา อมราพิทักษ์ สอง พันตำรวจเอกอาทิตย์ฉัตรชัยรัตนเวช สาม พันตำรวจเอกจตุรงค์กลิ่นศรีสุข สี่ พันตำรวจโทบัณฑิตหัตถพิถีพันธ์ ห้า พันตำรวจโทโสภาสถนนทิพย์ หก พันตำรวจโทวีรศักดิ์รัตนประยูร เจ็ด พันตำรวจโทอุทิศสุดใจ แปด พันตำรวจโทหญิงกนกลักษณ์บวรสุคนทชาติ เก้า พันตำรวจตรีกิติศักดิ์แก้วมี สิบ พันตำรวจเอกธลาดล เหมพัฒน์ สิบเอ็ด พันตำรวจเอกลิขิตกล้วยดำรง สิบสอง พันตำรวจโทภูลสุขเตชะประเสริฐพร สิบสาม พันตำรวจตรีพานุวิทย์เพชรแทน สิบสี่ พันตำรวจตรีณัฐพลเสียมไหม สิบห้า พันตำรวจตรีสิทธิชัยประดับ สิบหก พันตำรวจเอกอภิรัตน์ เปี่ยมพูน สาม รางวัลประเภทประกาศเกียรติคุณพลเมืองดีพร้อมเงินทุนสนับสนุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาทจำนวนสองรางวัลได้แก่ หนึ่ง นายสมยศ เกมกะแมน และนายอามีนเกมกะแมน นายสมยศเกมกะแมนและนายอามีนเกมกะแมนสองพ่อลูกไรเดอร์พลเมืองดีขณะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพบเหตุการณ์บริเวณหน้าห้างแห่งหนึ่งริมถนนบางนาตราดตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากหญิงชาวเมียนมาอายุ สี่สิบหก ปีว่ามีคนร้ายกระชากสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงจึงได้ขี่รถจักรยานยนต์ไล่กวดคนร้ายจนรถคนร้ายเสียหลักพุ่งชนแท่งแบรีเออร์ก่อนที่จะวิ่งข้ามถนนจะไปขึ้นรถแท็กซี่แต่ถูกรถกระบะชนซ้ำแต่ไม่หยุดลุกวิ่งข้ามถนนลุกขึ้นวิ่งหนีอีกรอบสองพ่อลูกไรเดอร์จึงวิ่งตามไปช่วยกันจับกุมตัวไว้ได้รอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาควบคุมตัวเหตุเกิดในพื้นที่สภ.บางแก้ว สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ สอง นายนรินทร์ รัตวงศ์ไพศาล เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายหวังหวาอายุหกสิบสามปีได้เข้ามาขอซื้อแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทจำนวนหนึ่งวงณร้านทองชัยสุวรรณปากซอยจอมทองสิบสี่นางสาวทิยรัตน์ อริยะเมธานนท์ได้หยิบขึ้นมาให้ดูแล้วนายหวังหวาได้ชักอาวุธปืนปลอมออกมาขู่ทำให้นางสาว ทิยรัตน์ตกใจกลัวและได้วิ่งเข้าไปหลบหลังร้านจากนั้นนายหวังหวาได้หยิบรีโมทของทางร้านกดเปิดประตูร้านทองชัยสุวรรณแล้ววิ่งหนีไปภายในซอยจอมทองสิบสี่แต่นายนรินทร์เห็นเหตุการณ์จึงได้วิ่งติดตามจับกุมนายหวังหวาได้บริเวณสุดซอยจอมทองสิบสี่แขวงบางค้อเขตจอมทองกทมนางสาวธีรัตน์และนายนรินทร์จึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่สายตรวจสน.บางขุนเทียนมารับตัวนายหวังหวา เหตุเกิดพื้นที่สน.บางขุนเทียนกรุงเทพมหานครรางวัลประเภทประกาศเกียรติยศสดุดีวีรกรรมพร้อมทุนสนับสนุนจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทจำนวนสองรางวัลได้แก่ หนึ่ง ดาบตำรวจ ตุแวเลาะ ลอมะ สอง สิบตำรวจโท บุญกินี เดเลสี่เมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีกำลังชุดปฏิบัติการร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวร สองศูนย์ สภ.ยะลังกับเจ้าหน้าที่ อส.
อำเภอยะลังจำนวนหนึ่ง ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยะลังหกนาย สอง สิบตำรวจโทบุญนีเดเละ สาม สิบตำรวจโทอิสมาแอน จิตหลัง สี่ สิบตำรวจโทสลาวุธ สุสัน ห้า สิบตำรวจตรีธนทัศน์โชคมาก หก สิบตำรวจตรีทวัฒน์เสนลิก และอาสาอำเภอยะลางสองนายออกปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนด้วยรถยนต์สายตรวจของสภ.ยะลางหนึ่งคันและรถจักรยานยนต์สองคันเป็นของตำรวจหนึ่งคันและอาสายะลางหนึ่งคันโดยทำการลาดตระเวนจากสภ.ยะลังมาตามถนนสายสี่ศูนย์หกหนึ่งหมู่สามตำบลยะลังอำเภอยะลังจังหวัดปัตตานีเมื่อกำลังเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนมาถึงบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลยะลังได้มีกลุ่มคนร้ายไม่ทราบจำนวนลอบวางระเบิดบริเวณริมถนนข้างทางพร้อมทั้งใช้อาวุธปืนยิงถล่มใส่กำลังเจ้าหน้าที่จนเกิดการยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลังยิงปะทะกันพักใหญ่กลุ่มคนร้ายจึงได้ล่าถอยหลบหนีไปภายหลังเกิดเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บห้านายเสียชีวิตสองนาย และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนเสียชีวิตสองนายทั้งนี้มูลนิธิบุณยจินดาเพื่อข้าราชการตำรวจและครอบครัวได้ให้มีการมอบทุนสงเคราะห์แก่ข้าราชการตำรวจผู้ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัวผู้สร้างคุณประโยชน์ต่อทางราชการและสังคมจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสี่นายพร้อมทุนสงเคราะห์จำนวน หกแสนสี่หมื่นหกพัน บาทโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะกรณีเสียชีวิตจำนวนสิบรายรายละ สองหมื่น บาทกรณีการบาดเจ็บสาหัสจำนวนสี่สิบหกราย รายละ ห้าพัน บาทกรณีการบาดเจ็บจำนวนหนึ่งร้อยแปดรายรายละ สองพัน บาทและได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรธิดาข้าราชการตำรวจรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสามหมื่นสี่พัน บาทโดยแบ่งเป็นทุนการศึกษาแบบต่อเนื่องระดับปริญญาโทต่างประเทศโดยมอบทุนให้นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นละหนึ่งคนคนละ หนึ่งล้านบาท โดยแบ่งจ่ายเป็นสองปีปีการศึกษาละ ห้าแสน บาทสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบให้กับร้อยตำรวจตรีณัฐการศรีสุขใส เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่เจ็ดสิบหกและทุนการศึกษาแบบครั้งเดียวไม่ต่อเนื่องซึ่งมอบให้แก่บุตรธิดาข้าราชการตำรวจที่ศึกษาในระดับตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงระดับปริญญาตรีโดยแบ่งเป็นระดับปริญญาโทจำนวนหนึ่งทุนทุนละ ห้าแสน บาทระดับปริญญาตรีจำนวนสิบทุนทุนละ หนึ่งหมื่น บาทระดับมัธยมศึกษาจำนวนห้าสิบสองทุนทุนละ ห้าพัน บาทระดับประถมศึกษาจำนวนห้าสิบแปดทุนทุนละ สามพัน บาท มูลนิธิบุณยจินดาเพื่อข้าราชการตำรวจและครอบครัวได้มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อสนองคุณงามความดีและตอบแทนคุณประโยชน์แก่ข้าราชการตำรวจผู้เสียสละและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมเป็นประจำในทุกปีโดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของพลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดา อดีตประธานมูลนิธิที่มีความประสงค์ที่จะให้การสนับสนุนและช่วยเหลืออำนวยประโยชน์เพื่อสังคมและส่วนรวมตลอดไป สุกัญวลีสุวรรณรายงาน